สวัสดีครับสำหรับหน้างานนี้นะครับเป็นพื้นดินนะครับ เราได้ทำการติดตั้งมอเตอร์ประตูนะครับ แล้วก็หล่อฐานปูนให้อย่างแน่นหนานะครับ เพื่อนะครับไม่ให้ฐานโยกนะครับ ป้องกันปลวกมดแรงนะครับ เข้าไปทำรังเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เราได้วางสายไฟมาจุดที่บอกไฟลูกค้าเตรียมให้ แล้วก็เก็บงานปูนนะครับ ให้สวยงามนะครับ ไม่ให้เห็นท่อนะครับ ตัวนี้ประตูค่อนข้างเก่า สามสิบ กว่าปีได้เลยนะครับ ก็ยังติดตั้งมอเตอร์รีโมทนะครับ ลูกล้อลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ลื่นปลื้ดเลยนะครับรางฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้ลูกค้าให้โชว์ความเงางามนะครับ เก็บสีรอยเชื่อมนะครับ ให้สวยงามนะครับ บ้านนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ มีประตูเล็กนะครับ ในประตูใหญ่ ติดฟันเฟืองที่ประตูเล็กก็สามารถเปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ safety กันหนีบนะครับ เราได้เดินสายออกมาข้างนอกนะครับก็ติดเซ็นเซอร์นะครับ ที่หน้าเสาสองฝั่งนะครับ แล้วก็ให้เบียดกับประตูมากที่สุดนะครับ ให้แนบชิดจะได้แม่นยำนะครับ เวลากันหนีบนะครับ